สวัสดีครับ เพื่อนๆที่ อยู่ทางบ้าน ชมรายการอยู่ทางบ้านแล้วกันนะครับหรือเพื่อนๆ Facebook ครับวันนี้ก็เป็นคลิปที่3นะครับที่ผมธนวัฒน์วงศ์คำนะครับ Advisor ประจำสาขา K14 นะครับหรือตลาดโชคชัย4นะฮะ คลิปก่อนหน้านั้นก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับการเลือกซื้อเลนส์ต่างๆเลนส์ progressive นะครับคลิปที่2ที่ผ่านมาก็เกี่ยวกับนวัตกรรม เลนส์ Optifog นะครับก็คือเป็นเลนส์กันหมอกกันฝ้านะครับวันนี้คลิปที่3นะครับก็จะมา รู้เรื่องเกี่ยวกับโรคตาที่เกิดจากรังสี UV นะฮะบางท่านอาจจะ คาดไม่ถึงนะครับว่ารังสี UV นี้ก่อให้เกิดโรคตาหลายชนิดด้วยกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาทราบกันนะครับว่าการเกิดโรคตาสาเหตุมาจากปัจจัยอะไรบ้างนะครับและวิธีป้องกันนะครับป้องกันก่อนการรักษานะครับ เอาเริ่มแรกเลยครับเราจะมาทราบเกี่ยวกับโรคตาเกี่ยวกับ เอานี้ก่อนนะครับนี่คือนะครับ ต้อเนื้อนะฮะ นะครับต้อเนื้อนะครับหลายๆท่านนะครับ มีญาติที่รู้จักที่อยู่ต่างจังหวัดหรือทำงานอยู่กลางแจ้งนะครับจะเห็นได้ว่านะครับ ขอบตาด้านในของเขานะครับจะมีนะครับเยื่อเนื้อสีแดงๆนะครับ ลามไปที่ตาดำบางท่านนะครับ สาเหตุมีด้วยกันนะครับ กับเดียวกันกับต้อลมนะฮะหรือพูดง่ายๆนะครับว่าพัฒนาต่อเนื่องมาจากต้อลมนะครับสำหรับต้อเนื้อนะครับมีลักษณะเป็นแผ่นเนื้อสีแดงๆนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมงอกมาจากนะครับตาขาวลามเข้าไปในตาดำมักพบบริเวณหัวตามามากกว่าหางตานะครับถ้าเป็นมากนะครับ ก็จะลุกลามเข้าไปถึงตาดำนะครับปิดรูม่านตานะครับ ทำให้ตามัวนะครับและจำเป็นต้องใช้การผ่าตัดรักษานะครับ อันนี้ก็คือนะครับต้อเนื้อนะครับที่เป็นปัญหานะครับ ครับต่อมานะครับเกี่ยวกับโรคตานะครับที่เกิดจากรังสี UV นะครับ อันนี้คือต้อลมนะครับต้อลมก็พัฒนาการนะครับที่จะไปเป็นต้อเนื้อต่อไปนะครับ สาเหตุก็คือการแพ้นะครับระคายเคืองนะครับแล้วก็ เนื่องมาจากแสงแดดฝุ่นละอองนะครับรังสี UV นะครับจากแสงแดด จะเป็นตัวกระตุ้นนะครับให้เกิดการแตกหักของเยื่อเนื้อ นะครับคอลลาเจลนะครับ ออกเสียงผิดนิดคอลลาเจนครับ เยื่อบุตาเป็นเหตุให้เยื่อบุตานะครับเสื่อมสภาพและหนาตัวขึ้นเป็นก้อนเนื้อขาวนะครับ หรือกระตุ้นหรือตุ่มเหลืองนูนนะครับบริเวณนะครับเยื่อตาขาวนะครับอยู่ข้างๆตาดำนั่นเองนะฮะ ต่อมานะครับ เรามาดูกันนะครับ โรคตา โอเคนะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นต้อกระจกนะครับรังสี UV นะครับที่เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้มีอาการเปลี่ยนแปลงนะครับ ระดับโมเลกุลทำให้เลนส์แก้วตาเสื่อมสภาพความใสไปนะครับกลายเป็น เลนส์ขุ่นมัวนะครับมีผลทำให้นะครับการมองเห็นลดลงนะฮะ อันนี้เขาเรียกต้อกระจกนะครับวิธีการก็คือนะครับใบลอกต้อนั่นเองนะฮะถึงจักษุแพทย์แน่นอนนะครับ อันนี้เป็นภาพกราฟิกนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยว กับนะครับ จอประสาทตาเสื่อมนะฮะอันนี้นะครับการศึกษาพบว่า รังสี UV นะครับมีผลโดยตรงต่อการเสื่อมของ จุดศูนย์กลางภาพนะครับขยายจอประสาทตานะครับ อันนี้ครับก็ได้ทราบแล้วนะครับว่ารังสี UV นี่ครับก่อให้เกิดโรคตานะครับ ที่น่ากลัวนะครับหลายๆท่าน อาจจะยังนะครับมองข้ามนะครับไปนะครับ ครับ เพื่อไม่ให้ เกิดนะครับโรคตานะฮะเราวิธีง่ายๆนะครับหลายๆท่านไม่มีปัญหาสายตาอาจจะมองข้ามไปนะครับท่านใดที่มีปัญหาสายตาใช้แว่นอยู่แล้วนะครับสังเกตได้เลยนะครับก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับโรคตานะครับแต่มีปัญหาสายตานั่นเองแต่ท่านใดที่ไม่มีปัญหาสายตาไม่อยากเป็นโรคตานะครับง่ายๆเลยนะครับแว่นกันแดดนะครับเริ่มจากนะครับแว่นกันแดดสุภาพบุรุษนะครับ ที่ร้านแว่นเคทีออปติกแว่นกรุงไทยก็มีจำหน่ายทุกสาขานะครับ ต่อมาก็เป็นแว่นกันแดดของสุภาพสตรีนะครับ อันนี้นะครับเป็นของลาคอสนะครับท่านก็สามารถที่จะใช้ป้องกัน โรคตาได้นะครับ การใช้แว่นกันแดดนะครับไม่ได้แก้ปัญหาเกี่ยวกับโรคตาอย่างเดียวนะครับ ป้องกันนะครับไม่ได้แก้ปัญหานะครับโทษทีนะครับแล้วลดแสงจ้าจากดวงอาทิตย์นะครับ เสริมบุคลิกภาพให้ท่านดูดีนะฮะแต่ท่านใดที่มีปัญหาสายตานะครับที่ KT Optic เรามีจำหน่ายอยู่นะครับล้วนแล้วแต่ป้องกันรังสี UV Protection นะครับ UV Protection 100% นั่นเองนะครับเราได้รับมาตรฐานฮะ เดียวกันทุกสาขานะครับนี่นะครับอันนี้คือเป็นเลนส์ธรรมดานะครับมีเงาสะท้อนนิดหนึ่งอันนี้ก็ป้องกันรังสี UV นะครับ หรือจะเป็นเลนส์นะครับ Hydrophobic Coating ใสปิ้งนะฮะอันนี้ก็ มี UV Protection เช่นกันนะครับ อันนี้คือเป็นการป้องปรามตั้งก่อนที่จะเกิดโรคตานั่นเองนะครับ ก็เป็นทริปเล็กๆน้อยๆนะครับที่จะให้ท่านทั้งหลายนะครับได้ตระหนักดีนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานอยู่กลางแจ้งนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ หรือท่านใดที่อยู่รับเหมาก่อสร้างนะครับที่สัมผัสกับฝุ่นละอองนะครับเจอแดดบ่อยๆนะครับควรจะมีนะครับแว่นนะครับกันแดดป้องกันดวงตาของท่านนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอย่าไปซื้อตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับน่าเห็นใจน่าสงสารหลายๆท่านเข้าใจผิดนะครับไปซื้อแว่นกันแดดมาราคา100-200นะครับมาใช้กันก็ ยิ่งกระตุ้นให้เกิดโรคตาเร็วขึ้นนะครับเนื่องจากว่านะครับรูม่านตาเราเปิดกว้างนะครับเมื่อใช้แว่นกันแดดนะครับความสว่างไม่พอนะครับแต่ช่วงที่เปิดรูม่านตากว้างนะครับบังเอิญเลนส์ของท่านไม่สามารถกรองรังสี UV นะครับท่านยิ่งต้องรับรังสี UV มากกว่าคนปกติทั่วๆไปนะครับลงทุนเพียงน้อยนิดเพื่อดวงตาสดใสนะครับป้องกันโรคตาในอนาคตนะครับ ทิปต่อไปนะครับแถมให้นะฮะ อาหาร การกินนะครับ รับประทานเพื่อสุขภาพดวงตาของท่านนะครับ ก็มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับอยากให้ดวงตาสดใสปราศจากโรคภัยนะครับอันนี้คือตำลึงนะฮะ ตำลึงนะครับมีเบต้าแคโรทีนสูงนะครับช่วยบำรุงสายตานะครับไม่ให้ตาแห้งและรักษาโรคตาบอดในเวลากลางคืนนะครับอันนี้ท่านก็หาซื้อรับประทานได้ทั่วๆไปนะครับ ครับนิดนึงนะครับ โอเคนะครับอันนี้แครอทนะครับแครอทก็มีเบต้าแคโรทีนนะครับช่วยบำรุงสายตาแก้โรคตาฟางช่วยลดการเสื่อมของตาเช่นต้อกระจกต้อหินช่วยปรับจอ รับภาพให้สายตามองเห็นในขณะที่มืดและที่แจ้งดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ โอ้ผักคะน้านี่ชมชอบทานมากเลยนะครับผักคะน้าใส่ หมูกรอบนะฮะนอกจากรวมไปด้วยวิตามินซี E แคโรทีนนะครับและก็โฟเลตแล้วยังมีสารลูทีนซึ่งเป็นสารสำคัญที่พบในเลนตานะครับถ้ารับประทานอาหารที่มี ลูทีนสูงจะช่วย ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อกระจกได้ถึง 20% นะฮะ ครับต่อมาครับ มะม่วงสุกหายไปไหน ครับ มะม่วงสุกไม่เจอ แวบหนึ่งนะครับ ครับเอาฟักทองก่อนครับฟักทองก็บำรุงสายตานะครับและช่วยรักษาอาการตาฟางในผู้สูงอายุนะฮะอันนี้ผู้สูงอายุรับประทานดีมากเลยนะครับ มะม่วงสุกหาซื้อรับประทานได้ง่ายเหมือนกันนะครับมีเบต้าแคโรทีนสูงช่วยบำรุงสายตานะครับอันนี้นะครับก็เป็น อาหารนะครับพืชผักผลไม้ทั่วๆไปนะครับที่มีขายตามท้องตลาดนะครับที่ท่านสามารถจะซื้อรับประทานได้นะครับบำรุงสายตานะครับ สายตาจะดีนะครับส่วนหนึ่งนะครับก็มาจาก ข้างในคือการรับประทานอาหารนะครับแต่ถ้าท่านมีปัญหาด้านสายตานะครับก็ไม่ต้องกังวลใจนะครับมาปรึกษาเราได้ที่นะครับ แว่นกรุงไทย KT Optic ทุกสาขานะครับเรามีทีมงานที่ มีคุณภาพและเชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ยินดีที่จะต้อนรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาสู่บ้านหลังเล็กๆของเรานะครับท่านจะมีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับเราบริการเป็นมิตรอบอุ่นจริงใจนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมนะครับในนามนะครับของตัวแทนของ KT Optic แว่นกรุงไทยนะครับ ก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจครับกับ KT Optic ด้วยดีตลอดมานะครับ และทางเราก็จะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับ และจะดูแลนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาใช้บริการนะครับ คลิปดีๆนะครับ ก็หมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วนะครับ หมดเวลาถ่ายทอดนะครับ วันนี้ผมก็ขอคำว่ากล่าวคำว่า สวัสดีครับ